อ่าทุกคนนี่คือไฟโดรนนะคะ ทุกคน น่าจะเป็นโดรนของ กรม ป่าไม้นะคะ หรือไม่ก็ของตำรวจนะคะ ทุกคนซึ่งเห็นปล่อยมาทุกคืนเลยนะคะ อาจจะซูมใกล้ๆดูนะคะ ซูมใกล้ๆมันก็จะเห็นอยู่ได้แค่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าโทรศัพท์แอนมัน โทรศัพท์แอนคุณภาพมันได้ระดับนี้นะคะ ทุกคนมันใหญ่มากเลยนะคะ ถ้ายืนมองจริงๆ แบบว่าไม่ต้อง ส่องด้วยโทรศัพท์นะคะ มันใหญ่มากตอนนี้ <laughs> แต่ว่าวันนี้มันอยู่ฝั่งทิศนู้นนะคะ ทุกคนน่าจะทิศตะวันตกนะคะ ตะวันตก เฉียงเหนือหรือเฉียงใต้ <laughs> สองอย่างนี่นะคะ วันก่อนเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
นี่นั่นเห็นไหมขยับละ
มันก็ เริ่มขยับแล้วเนาะ
อืม
มันอาจ จะลอยข้ามข้างบนหัวที่เรายืนอยู่ก็ได้ เพราะว่าวันก่อนขี่มอไซค์มันไม่ได้อยู่ตรงฝั่งนู้นเนาะ มันอยู่อีกทิศหนึ่ง นึกว่าโคมไฟ ทุกคนเห็นไหมคะ เหมือนมันเริ่มขยับแล้ว กล้องแอนมันอาจจะสั่นไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า มือแอนมัน สั่นกำลังกินข้าวอยู่แล้วจับอาหารมือไม่ได้ล้างนะคะ เรารีบจับโทรศัพท์มาถ่ายให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าดาวนะคะ ทุกคนคิดว่าเป็นดาวพฤหัสบดีที่ว่า ที่ว่าเป็นดวงดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบจักรวาลนะคะ แต่จากการสังเกตดูแล้วก็ไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่า มันใหญ่มากๆ และมันเคลื่อนที่ช้าด้วยนะคะ ทุกคน ไม่ต้องคิดว่าเป็นไฟกระสือหรือไฟ <laughs> หรือไฟปอหรืออะไรนะคะ ทุกคน มันไปทางนู้นหรือเปล่า เพราะว่าถ้า เพราะว่ามันต่ำลงต่ำลงตรงยอดเขาตรงนู้นเรื่อยๆอ่ะ เหมือนมันจะจุยอดเขาแล้ว โอเค เดี๋ยวแอนไปกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่นะคะ